ถวายสังฆทานก็แล้วแต่ท่านจะศรัทธานะครับ เน้นอย่างเดียวถ้าใครทอดพระป่าเป็นค่ากระแสไฟฟ้าต่อยอดให้พระเณรมีไฟฟ้าใช้ร้อยยี่สิบบาท เราก็จะมีลอตเตอรี่การกุศลตอบแทนให้หนึ่งใบครับ ทำร้อยยี่สิบมีสิทธิ์รับหกล้านนะครับเชิญได้เลยครับ สิบบาทยี่สิบบาททำได้ ลอตเตอรี่อยู่ในซองจ้ะ งวดนี้แหละวันที่หนึ่งเมษายน หนึ่งเมษายนจ้ะ สิบบาทยี่สิบบาทก็ทำได้นะจ๊ะเราก็ไม่แจกลอตเตอรี่จ้ะถ้าใครทำร้อยยี่เราจะมีลอตเตอรี่ให้หนึ่งใบนะครับ ได้จ้ะก็ทำได้บุญเยอะหน่อย พุทธังเอาสตางค์ใส่ตู้เคาะโลงสามทีนะจ๊ะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจ้ะ มันจะเหมือนสะเดาะเคราะห์นะจ๊ะ ทำบุญโลงศพมันจะเหมือนสะเดาะเคราะห์จ้ะ ถ้าเสริมดวงเสริมชะตาเสริมบารมีก็เติมน้ำมันตะเกียงกระตักบาทสตางค์อันนั้นเสริมดวงจ้ะ
โอ้พี่ซองใส่เพชร
ใส่เรียบร้อยไม่ต้อง
คือเสียบกระตังแล้วซองลอตเตอรี่
นั่นจ้า หยิบดอกไม้เสียบสตางค์อธิษฐานปักต้นกล้วย เงินแสนเงินล้านมันจะได้มากล้วยนะจ๊ะ เฮ้ ทำบุญกับต้นกล้วยอะไรอะไรมันก็จะมากล้วยกล้วย เชิญนะครับใครจะร่วมบุญร่วมกุศลได้จะอาบปักได้เลยจ้ะ ปักแล้วรับลอตเตอรี่เลยนะจ๊ะหนึ่งใบจ้ะ ใช่ไหมใช่งวดนี้ไม่ดูสิ อ่าใช่นะ เดี๋ยวจะว่าโกหกโกหก ก็ล้อเล่นไป จะได้ไม่เครียด ล้อ รับเลยจ้ะหนึ่งใบจ้ะ ใบไหนก็ได้ใบที่มันถูก
แล้วเราจะถูกด้วยกัน ถูกก็คนที่เดินมาเดี๋ยวมาวัดนี้
วัดถ้ำเขาน้อยจ้ะเป็นวัดดี
คลิปนี้มาที่วัดถ้ำเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ มันมีสิ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนเพื่อนๆของชาติเจ้าพระยาแล้วก็ นิตยสารแม่นาคคงพอใจ ยังไงนะคุณพี่เราทำบุญเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
อ่าทำบุญร้อยยี่สิบ
แจกตอบแทนให้หนึ่ง
อ่ามีลอตเตอรี่ทำบุญร้อยยี่สิบแต่ว่า ร้อยยี่สิบนะฮะโอเคเราก็ใส่ไปสองร้อยนะฮะ
ได้บุญเยอะ
น่าได้บุญเยอะหน่อยนะฮะนะครับแล้วก็ ใส่เสียบต้นกล้วยนะฮะอ่า
เงินแสนเงินล้านจะมากล้วยกล้วย
อ่า อ่ากล้วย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 หยิบไปหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
นะฮะไม่ต้องดูอะไรนะครับ
สาธุจ้ะ
โอเค
วันที่หนึ่งครับ
มาวัดถ้ำเขาน้อย จะเจอของจริงตั้งแต่ก้าวแรกนะครับ เจอโฆษกพิธีกรน่ารักนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในมีมากมายครับนะฮะแล้วถ้าวันดีวันไหนต้องการทำพิธี แก้ชงนะฮะแล้วก็สะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา ท่องไว้เลยครับชาติเจ้าพระยาแนะนำวัดถ้ำเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีขอบพระคุณครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ กลับมาสักการครับท่านครับ
เอ่อเจริญพรคุณโยม วันนี้มาเที่ยวยันเมืองกาญเลยนะ <laughs> จ้ะ
ครับผม ครับผม เมืองกาญเมืองน่าเที่ยว
อ๋อครับแต่ตอนนี้ร้อนร้อนร้อนมากๆเลย
อ่าวันนี้วัน ครับ อืมเราเราคิดว่ามันมันมันเย็นดีกว่านะ
ครับ ครับ
เออโอ้ยอากาศเย็นมากเลยวันนี้
อ่า <laughs>
<laughs> มันก็เย็น
ครับ
ครับผมตอนนี้หลายคนนะท่านอาจารย์นะทำอะไรติดติดขัดขัดหมดเลย
อืม
ก็มีท่านผู้รู้บอกว่าเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร ไอเราอธิบายไปพวกกันหันมามองหน้าผมรู้สึกตาไม่พอใจเอ้ยหยุดพูดสักทีมันไม่มีหรอกเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
ขออนุญาตครับเจ้ากรรมนายเวรนี่มีจริงไหมครับ
ให้ให้ฟันธง ฟันธงอ่ะคุณโยมผมคิดว่ามันเป็นที่คติของแต่ละคนมากกว่านะเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
มาถึงยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยผ่านมา สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ปีแล้ว ทีเนี้ยแล้วยิ่งตอนเนี้ย สื่อ ผมเข้าใจสื่อ คนบางคนน่ะต้องการที่จะเหยียบ กันขึ้นมา ซึ่งในโลกปัจจุบันเนี่ยมัน มันเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ทีเนี้ย คุณ เอ่อ ไอไอผมได้ยินมา กับหูเลยแหละเรื่องการ ดูหมิ่น พระพุทธเจ้าดูหมิ่นในธรรม คือคุณจะหมิ่นอะไรก็หมิ่นไปเถอะ แต่หมิ่นคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์เนี่ย ผมว่าคุณไม่เจริญหรอก แล้วยิ่งคุณอยู่ในประเทศไทย ยิ่ง มีพุทธศาสนาเป็นแกนกลาง แล้วมีหนำซ้ำบางคนอ่ะมีนับถือพุทธศาสนาซะด้วยซ้ำไป พูดแบบเนี้ยผมว่ามัน มันไม่ดีกับตัวเขาเองละ ส่วนส่วนเรื่องกรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสอนเองนะ ทรงสอนเอง เจ้ากรรมก็คือเจ้า แล้วก็กรรมแบ่งเป็นสองคำ เจ้าที่อยู่เหนือกรรม หมายถึงว่ากรรมการกระทำมาแล้วเนี่ย มันมันมีอิทธิพลเหนือเรา วันนี้คุณทำกรรมดี คุณก็ได้รับ ผลดีในวันข้างหน้า ถามว่าเจ้ากรรมนายเวรมีไหม อืมพูดแบบนี้มันเป็นนามธรรม มันลอยๆ ไม่ ไม่เห็นภาพ สมมติตั้งตั้งกรณีขึ้นมา อย่างกับผู้หญิงคนหนึ่ง เอาไม่ต้องอะไรนะปัจจุบันเนี่ย คือเด็กวัยรุ่น มีนิสัยร่าเริงเที่ยวเล่นสนุกสนาน ไปตามโลกตามสังคม เกิดพลาดพลั้งขึ้นมา เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา เสร็จแล้วด้วยประการทั้งปวงเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ย ไม่สามารถที่จะ เลี้ยงลูกได้ แล้วก็ทำกรรมล่วงเลยคือการทำแท้ง ทำแท้งมันก็หมายความว่าคือเขาได้ฆ่าคนไปหนึ่งชีวิต หลังจากนั้นมาก็ประกอบ ชีวิตอยู่ปัจจุบันเรื่อยๆมา แต่ทีเนี้ย มันผิดปกติที่ว่า มันมี กับ ลง ไอ้คำว่าลงเนี่ยหมายถึงว่า ชีวิตเป็นปกตินี่แหละแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้มาขัดขวาง เรื่องการทำมาหากินการทำงานการใช้ชีวิต ต่างๆนานาเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน ต่ำลงต่ำลง ต่ำลงหมายความว่าไงไอ้คำว่าต่ำลง คือทำงานทำงานอยู่ดีๆนายจ้างก็ไม่ยอมจ้าง ด้วยเรื่องด้วยเรื่องอะไร แล้วบางครั้งบางทีบางเหตุการณ์ โยมเจ็บ เจ็บขึ้นมา เจ็บป่วยขึ้นมา เจ็บป่วยขึ้นมาแล้วไปหาหมอหมอก็ บอกว่าเออคุณก็ปกติดีนี่ร่างกายก็ปกติดี แต่คนเจ็บเนี่ยก็บอกว่า ฉันน่ะ ปวดท้องปวดหัว เป็นไข้ เนี่ยเป็นไข้มาหลายวันแล้ว หมอก็ยังยืนยันว่าเออ คุณเป็นโรคอุปทานหรือเปล่า ฉันตรวจ มันก็เป็นปกติทุกอย่าง คนถ้าไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เขาก็ไม่เชื่อ แม้แต่หมอเองบางทีหมอเอง เขาก็ไม่เชื่ออันนี้ก็ไม่ได้ห้ามว่าเชื่อไม่เชื่อ คือมันต้องเจอด้วยตัวเอง ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยหาทางแก้ หาทางแก้ลำบาก ลำบากกว่า คือมันไม่มีทางที่จะแก้นะ หมอบอกว่าเป็นปกติทุกอย่าง แต่ว่าเออ อาการน่ะอาการคนที่ป่วยเนี่ยมันก็ยังคงอยู่เนี่ยและทีนี้จะทำยังไง คุณจะกินยา พารานอน มันก็ยังคงอยู่อย่างนั้นนะมันไม่หายสักทีแล้วคุณจะทำยังไง เสร็จแล้วมีแต่หนักทวีขึ้น หนักขึ้น อาการหนักขึ้นไม่ว่า เงินทองข้าวปลาที่จะต้องไปหาเลี้ยง ที่จะมา ประทังชีวิตอย่างเงี้ย คุณใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ย คุณต้องทำเองทุกอย่างอย่างเงี้ย มันไม่สนุกหรอก
ครับ
คือถ้าเราไม่เชื่อเราก็อย่าไปหมิ่นประมาท ดูเก็บประสบการณ์ดีกว่า พุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ คือให้คนคนทุกคนมาทดลอง
ครับ
ส่วน คุณ จะพูดมาใช้คำพูดปังมา มันก็แล้วแต่แต่ว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเนี่ย มันเป็นสัจจะ สัจจะคือความจริง ที่อยู่บนโลกบนนี้
ครับ
ผมไม่ห่วงพุทธศาสนา ผมก็ไม่ห่วงคนพูด
ครับ
มันตัวของคนคนที่พูดนั่นแหละ ที่จะได้รับกรรมเองผมก็จะดูคนที่พูดเนี่ย ต่อไปอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง คือเรามาอยู่ร่วมสมัยกัน น่ากลัวนะครับสัตว์คำว่าสัตว์ สัจจะสัจจะความเป็นจริง ผมไม่ได้พูดให้กลัวหรอกผม
วิ
เพียงแต่ว่า อืม สลดใจ ใน เห็นสื่อณปัจจุบันเนี่ย
มีวิธีแก้ไขอย่างไรครับท่าน
เรื่อง
เจ้ากรรมนายเวร กรรมในอดีตชาติ
ตามความเห็นของผมนะ การแก้กรรมนะก็คือการทำดี คือคุณโยม เราไม่รู้อ่ะแม้แต่ผมผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อชาติที่แล้วผมเกิดเป็นใคร ทำความลำบาก ให้กับใครไว้บ้าง แล้วทำไมณปัจจุบันเนี่ย ผมถึงต้องมาบวช อยู่ณตรงนี้
ครับ
หลายคนบอกว่า ผมเมื่อก่อนชาติที่แล้วเป็นทหาร เป็นทหารแล้วก็ไปบวช สุดท้ายแล้วก็มาต้องมาบวชอยู่ตรงนี้ ไอ้ไอ้กรรมของการบวชเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะหมดกรรมตรงนี้ไปเมื่อไหร่ ถ้าหมดกรรมหมายหมายความว่าไอ้ผมก็ อาจจะ ศึกษาลาเพศไป อันเนี้ย แต่กรรมปัจจุบันนี้ผมก็ทำเป็นปกติหน้าที่วัดของ ของของคำว่าภิกษุผมก็ทำอยู่ ผลจากตรงนี้ มันจะทำให้ผลผมอยู่ตรงนี้ ไปจนจบชีวิตตรงนี้ มันก็เป็นไปได้ หรือว่าบุญตรงนี้ไม่ส่งผล ทำให้ผมศึกษาลาเพศไป ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นไปได้ อันนี้คือกรรมนะ
ครับ
กรรม ถามเชื่อไหม ผมอยู่กับปัจจุบัน ผมทำณตรงนี้ให้ดีที่สุด วันเวลาที่ผ่านไป วันเวลาผ่านไปไวมาก
ใช่ครับท่าน
ผมอยู่ตรงเนี้ยมา จะสามสิบปีแล้วนะ
ตรงนี้นะฮะ
ไม่ไม่ใช่ นะณที่นี่
อ๋อ
หมายถึงว่า ผมบวชเข้ามาในเพศของ
อ๋อ ครับครับครับ
บรรพชิตเนี่ย
ครับ
จะสามสิบปีแล้ว
ไวมากนะฮะไวมาก
นิดเดียวเอง
ครับ
หันหลังกลับไปดูเอ้า นี่มันจะสามสิบปีแล้วนะ
ไวยังไม่น่าเชื่อ
คือ พระพุทธเจ้าอ่ะพระพุทธองค์อ่ะทรงตรัสเอาไว้ อันนั้นคือสัจจะแท้จริงแน่นอนไม่ต้องไปคิดต่อเลยอันนั้นน่ะคือสัจจะความเป็นจริง
ครับ
พระปาติโมกข์ท่านตรัสอ่ะ อย่า อย่าไปสร้างกรรม
ครับ
ชั่ว ใช่ไหม
ครับ
ท่านบอกแล้วอย่าไปสร้างกรรมชั่ว
ครับ
อันเนี้ย คืออะไร เสร็จแล้วคือมันสร้างกรรมดีให้เกิดขึ้น
ครับ
แล้วนี่ไม่ใช่กรรมเหรอ แล้วก็ ทำจิต ของตนให้บริสุทธิ์
ครับท่าน
สามสิ่งนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสสอน
ครับ
ให้เราพุทธบริษัทเนี่ย มันพึงมันสำรวจตน
ครับ
แล้วก็ทำกรรมอ่ะทั้งสามอย่างเนี่ย ให้เป็นปกติ
ครับ
ความสุขเนี่ยมันจะได้เกิดกับเรา
ครับ
มันไม่ได้เกิดกับคนอื่นเลย ผมทำเนี่ย โยม โยมมีความสุขไหม เนี่ยกับการกระทำของผม
ก็ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันแต่โยมได้
ไม่เกี่ยวกัน
โยมคืออนุโมทนาบุญ
ครับ
บุญครึ่งหนึ่งที่ผมทำอ่ะโยมก็จะได้
ครับผมครับ
อันนี้คือการอนุโมทนาใหม่
ครับครับ
อันนี้ก็คือคำสอนของพระพุทธองค์
เรามักจะได้ยินคำหนึ่งนะฮะท่านอาจารย์ เอาบุญมาฝากนะเอาบุญมาฝากนะ เอามาฝากกันได้จริงๆเหรอครับ
อ้าว คนผู้นั้นต้องมีบุญ แล้วถ้า เอ่อ ผมเห็นในหลายๆกรณี อย่างเช่น โยมที่ไปปฏิบัติธรรมกลับมา แล้วก็เจอญาติโยม สาธุวันนี้ไปปฏิบัติธรรมมาเอาบุญมาฝาก จริงอยู่มันเป็นคำพูดที่ดูเหมือนจะสวยหรูนะ แต่มันอยู่ที่คนฟังมากกว่า คนฟังอ่ะ ในในตอนนั้นอ่ะวิธีนั้นอ่ะ ในวินาทีนั้นอ่ะ คุณโยมจะทำยังไงยิ้ม ตอบรับอันนี้ เขาได้บุญละคือ คือผมเอาบุญมาพูดกับโยมใช่ไหม
ครับ
เออคุณโยมเจริญพรผมเอาบุญมาฝากโยมนะ โยมเป็นไงรู้สึก ดีใจไหมปลาบปลื้มอ่า
โอ้ ใช่
จู่ๆมีคนเอาบุญมาฝาก
ใช่
แต่แล้วทีเนี้ยคุณโยมอนุโมทนาสาธุ คำว่าอนุโมทนาเนี่ย เขาทำมากี่วันเจ็ดวันสิบห้าวันเดือนนึงเนี่ยเขาตั้งใจบำเพ็ญมา โยมรู้หรือเปล่า ว่าการบำเพ็ญน่ะทำให้จิตสงบ ถวายเป็นพุทธบูชา เป็นบุญนะ
ครับ
ที่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยบำเพ็ญกัน ญาติโยมที่เข้ามา มาลำบากกายอ่ะ ทานเช้าทานกลางวันเย็นก็ไม่ได้ทานนะ แทนที่จะนอนอยู่สุขสบายอยู่กับบ้าน กับจะต้องมาอยู่ในที่ที่ ไม่มีคนที่ไม่รู้จักเลย แล้วก็มาปฏิบัติธรรม คือตัดตัดจากกิเลสในสิ่งที่ชอบ
ครับ
สิ่งที่ชอบคืออะไร เอ๊ะ เช้านี้ตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัว สวยหล่อเชียว อ้าว ไปดีกว่าไปเที่ยวห้าง ไปทานข้าวร้านนู้นร้านนู้น ฉันชอบเพราะว่าที่นู่นของอร่อย วันนี้ฉันจะไปทานอาหารที่นั่น จบจากที่นั่นฉันจะไปเที่ยวที่นี่ไปเดินห้างไปช้อปปิ้งไปเดินดูเสื้อผ้าสวยๆ เอ่อไปดูสินค้าอะไรที่มันแปลกใหม่ ที่จะมาใช้กับฉันในชีวิตประจำประจำวัน อันนี้คือสิ่งที่พอใจที่ตัวเองพอใจ แต่กับสิ่งที่ อีกฝั่งหนึ่ง คุณมาเจอห้องสี่เหลี่ยม คุณมานั่ง บริกรรมภาวนาต่อหน้าองค์พระพุทธเนี่ย มันแตกต่างกันคนละโลกเลยนะ
ครับ
คือคน ถ้าจะบอกคุณไม่ลองคุณก็ไม่รู้ บางคนลองแล้วก็ คือสติปัญญาตรงนี้ยังไม่ได้เกิดกับคนคนนั้น
ครับ
มุมมุมนี้เขาก็จะมองไม่เห็น
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องว่า แล้วแต่ บุคคลบุคคลนั้นไป
ครับ
คือ ชีวิตประจำประจำวันมันเป็นอย่างนี้จริงๆคุณได้สงัด
ครับ
จากกิเลส อันนั้นก็เป็นความสุข คุณได้ มานั่งสงบใจภาวนา คุณเกิดปิติ ปิติที่เกิดกับใจคุณคุณรู้
ครับ
ตรงนั้นหนึ่งแหละคุณคุณมีปิติคุณได้บุญแหละในการกระทำของคุณนั้น เสร็จแล้วคุณเอาบุญนั้นเนี่ยถวายต่อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับอ๋อ
คือคนเราเนี่ยมันจะบรรลุอรหันต์เนี่ย พริบตาเลยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
เนี่ย แล้วเรื่องกรรมเนี่ย พระพุทธองค์อ่ะ ทรงบำเพ็ญมา ถามว่าพระไตรปิฎกเชื่อไม่ได้มีคนแต่ง จริงเหรอ ถ้า ไม่มีเขามูลขึ้นมา ยังกับการแต่งหนังสือสักเล่มหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องไปอ่านหนังสือมา ไม่ต่ำกว่ายี่สิบ ยี่สิบถึงห้าสิบเล่มคุณถึงจะแต่งหนังสือออกมาได้หนึ่งเล่ม
ครับ
ทีเนี้ย คณาจารย์ก็เหมือนกันนะพระพุทธเจ้าท่านตัดออกมา ท่านเป็นตัดมาเป็นคาถาคาถาคาถา พระคณาจารย์ก็จะแต่งออกมา ให้เรารู้ ถ้าเราไปอ่านแต่คาถา ถามว่าเราจะรู้ไหมจะเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ
ครับ
พระพุทธเจ้าท่าน บำเพ็ญ เป็นโพธิสัตว์มา
ครับ
สี่อสงไขยกำไรแสนกับชาติ
ครับ
ชีวิตการเป็นชีวิตเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยหนึ่งชาติ
ครับ
มันขนาดไหนอ่ะ ทำสั่งสมมาสั่งสมมาสั่งสมมา กับคนเนี่ย มาประมาทเอาเฉยๆอย่างเงี้ย มันมันมันเป็นยังไง
ครับใช่
คือ มันเหมือนกับคุณจะพูดเนี่ย คุณเอามันเนี่ยเราเข้าใจคุณเอามัน
ครับ
แต่ ศึกษาสักนิดเถอะ
ครับ
ศึกษาให้มันลึกลงไปให้มันแตกฉานลงไป แล้ววันนั้นน่ะคุณจะไม่กล้าพูดเลย ไอ้สิ่งพวกนี้
ก่อนจะพูดอะไรใช้สมองคิดสักนิดหนึ่งนะครับนะคิดสักนิดหนึ่งอย่าพูดพล่อยๆออกมา
ถูก
ครับผมครับครับ
มันเหมือนกับแรง
ครับผมใช่ครับใช่ใช่
<laughs> แต่ตรงนั้นน่ะ แต่ว่ามันมันก็เป็นความจริงนั่นแหละ
ครับ ครับ
คุณจะมามอง marketing มา เอา สูตรหลักสูตร marketing ของการตลาดเนี่ยมาตั้ง แล้วคุณจะเอาพระพุทธเจ้าเข้ามา
ครับ
มาเปรียบเทียบอย่างเงี้ย ว่าเออพระพุทธเจ้านะท่านก็มี marketing อย่างนี้นะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษสวยหรูเลย อืม ผมเห็นก็เออ คือคำพูด ไม่ เอา เอาแค่นี้ดีกว่านะ
ครับ
เพราะว่า นั่นแหละเราก็อยู่ด้วยกัน
ครับ
ดูแลกันไป
วันนี้ตอน สนทนากับพระอาจารย์ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมเช็ดเหงื่อบ่อยๆร้อนแต่แต่แต่พระอาจารย์นี่นั่งนิ่งนะฮะแล้วใบหน้านี่ไม่มีเหงื่อแม้แต่หยดเดียวนะครับยังไงผมต้องกราบนมัสการขอบพระคุณท่านนะครับ
สี่สิบองศา
ขอบพระคุณครับ
นะปัจจุบันนี้
ครับผม ท่าน
อาจจะเป็นเย็นข้างในก็ได้มั้ง
ครับในขณะที่ผมนี่เช็ดแล้วเช็ดอีก
เย็น เย็นข้างในแล้ว
ครับอืมครับครับ
ช่วงหลังอย่างว่าล่ะคุณโยม
ครับผม
เราก็ต้องเก็บ skill กัน
ครับ
เราไม่ได้หวังว่าเราจะบรรลุในชาตินี้
ครับผมครับ
แต่ในเมื่ออย่างกับที่เมื่อกี้ที่พูดนั่นแหละ คือเรา ทำกรรมตรงเนี้ยให้ดีที่สุดของวันวันนี้
ครับท่านครับครับ
โดยเพศบรรพชิตด้วย
ครับ
มันก็เลยตรงเนี้ยมันก็ออกมาอย่างที่โยมเห็นนั่นแหละ
ครับผมครับครับยังไงต้องกราบนมัสการท่านขอบพระคุณครับ
จ้าเจริญพร
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ให้โยมมีความสุข
ครับผม
โยม พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์นะท่านทรงตรัส ยาเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
ครับ
ทีเนี้ยคำว่ากงจักรกับดอกบัวมันไม่ต่างกันมากนะหรอก ถ้ามองให้ดีมองให้ลึกนะ
ครับ
อืมถ้ามองดอกบัวเป็นกงจักรโยมก็รับทุกข์ สมัยปัจจุบันเนี่ย เสพสื่อกันมาก
ครับ
จนตัวของเราเนี่ยมันไม่เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
บางคนสรุป สรุปสรุปสรุปออกมาเราเห็นไปก็โอ้ ใช่เลย เผลอๆก็ไปกดไลค์กดแชร์เอาตังค์ให้เขา อ่าอันนี้ มันเป็นตังค์ของโยมผมไม่ว่าอะไร แต่ทีเนี้ย ที่ผมจะมาสะกิดคือว่าเขาสรุป เขาได้ โยมเพียงแต่ว่า รับผ่านสื่อแค่นี้ว่าเออมันใช่ แต่ โยมไม่ได้คิด ที่มันออกมาจาก จิตสำนึกความคิด ความรู้สึกนึกคิดของโยม
ครับผมครับครับ
อันเนี้ยปัญญาเขาเกิดแต่เราไม่เกิด
ครับ
แต่วันไหนถ้าโยมทิ้งอันนั้นไป แล้วก็มามอง มองตัวเอง มองชีวิต ความเป็นอยู่รอบข้าง วันนั้นปัญญาของโยมจะเกิด แล้วโยมจะรู้ว่าเออ สิ่งอะไรเกิดขึ้นกับเรา
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ครับ
สิ่งไหนติดขัดหรือไม่ติดขัด
ครับ
อันนั้น สำคัญ ปัญญา
ครับท่านครับใช่ครับใช่
ปัญญารู้แจ้งนั่นแหละ
ครับผมครับครับ
อืม
ครับผมยังไงต้องกราบขอบคุณครับ
จ้าสาธุเจริญพร
ครับ ครับผมต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับครับผมครับ